หลายคนนะครับถามกันเข้ามานะครับว่าเพลาลอยของโปรเนี่ยมันมีดีแบบไหนมีดียังไง วันนี้นะฮะเราจะมาชำแหละความรู้แล้วก็รายละเอียดของเพลาลอยเนี่ยไปพร้อมๆกันเลยครับ เพลาลอยโปรนะครับเป็นเขาเรียกว่าเป็นเพลาลอยของตัวลูกปืนล้อใหญ่ ก็คือเพลาลอยโปรเนี่ยสามารถ up size ลูกปืนล้อนะครับที่ใหญ่กว่าเดิมใหญ่กว่าเพลาลอยทั่วไปได้นะครับเพื่อเวลาที่เราใช้งานเนี่ยมันจะทำให้มีเขาเรียกว่าการใช้งานทั่วไปมันมีความร้อนอยู่แล้ว แต่ของเราเนี่ยจะเป็นความร้อนที่ต่ำกว่า ซึ่งตัวลูกปืนล้อใหญ่เนี่ยนะครับเวลาการใช้งานเนี่ยมันจะทำให้มีความร้อนที่ต่ำกว่าลูกปืนธรรมดาทั่วไป แล้วก็จะมีความแข็งแรงทนทานกว่า มันจะทำให้เราเนี่ยประหยัดค่าใช้จ่าย และลดความเสี่ยงที่ลูกปืนล้อเนี่ยจะแตกกลางทางนะครับของเราเนี่ยบอกกันเลยว่าขายมา สาม ปีแล้วยังไม่เคยมีปัญหาเลยนะครับไอ้ที่ว่าลูกปืนล้อเนี่ยแตกกลางทาง คนก็อาจจะคิดกันว่าเอ้ยอะไรมันหายากไหมอะไรยังไงอะไรหลักๆเนี่ยก็คือที่เราใช้กันนะ มันก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นรุ่นของเพลาลอยทั่วไปเลย จะมีแต่แค่ลูกปืนล้อนี่แหละที่มันใหญ่ขึ้น ซึ่งไอ้ตัวลูกปืนล้อที่ใหญ่ขึ้นเนี่ยก็ไม่ต้องกลัวเลยว่ามันจะหายาก สมมุติว่าทางลูกค้าเนี่ยอยากจะเปลี่ยนลูกปืนล้อหนึ่งเลยคือแจ้งมาที่เราได้กับสองถ้าเกิดจะเปลี่ยนเองโดยที่แบบไม่ต้องแจ้งเราหาใกล้ๆเนี่ยเบิกศูนย์ ISUZU ได้เลยครับรหัสลูกปืนเนี่ยเดี๋ยวผมลงไว้ให้เพราะว่าพี่ๆเนี่ยจะได้หาเปลี่ยนหาทำกันเองได้แบบฉับไวทันเวลาได้เลย แล้วก็เพลาลอยลูกปืนล้อใหญ่เนี่ยก็ไม่ต้องห่วงนะครับว่ามันจะใส่กับล้อตัวนู้นตัวนี้ได้ไหมคือมันใส่กับล้อเพลาลอยได้ครับล้อเพลาลอยปกติที่เราใช้กันทั่วไปตามท้องถนนนี่นะครับเป็นล้อกลึงล้อแม็กใส่ได้หมดเลยนะครับไม่มีปัญหาแข็งแรงทนทานด้วย
Okay.